ในหลวงรัชกาลที่ 9 กษัตริย์ยอดนักพัฒนา ผู้ทรงงานหนักตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อประโยชน์สูงสุดของปวงประชา แผ่นดินไทย แผ่นดินทองที่พ่อสร้างไว้ กว่า 70 ปีที่พ่อปูทางให้ลูกๆได้เดินตาม พระองค์ทรงตรัสเสมอว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สูงสุดแห่งมหาชนชาวสยาม แนวคิดและทฤษฎีที่พระองค์ทรงวางไว้เป็นแบบอย่าง ให้ประสบนิกรได้นำไปใช้ในการดำรงชีวิต เพื่อประโยชน์สุขของคนทั้งชาติ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การพัฒนาประเทศจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้น ต้องสร้างพื้นฐานคือ ความพอมี พอกิน พอใช้ของประชาชนส่วนใหญ่เบื้องต้นก่อน โดยใช้วิธีการและอุปกรณ์ที่ประหยัดแต่ถูกต้องตามหลักวิชาการ เมื่อได้พื้นฐานความมั่นคงพร้อมพอสมควร และปฏิบัติได้แล้ว จึงค่อยสร้างค่อยเสริมความเจริญ และฐานะทางเศรษฐกิจขั้นที่สูงขึ้น โดยลำดับต่อไป เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระราชดำริชี้แนะแนวทางการดำรงชีวิต แก่ประสบนิกรชาวไทยมาโดยตลอด ตั้งแต่เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจ และเมื่อภายหลังได้ทรงเน้นย้ำแนวทางการแก้ปัญหา เพื่อให้อยู่รอด และสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคง และยั่งยืนภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์ และความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ความหมายของเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบด้วยคุณสมบัติดังนี้ 3 หลักการพอเพียง อันได้แก่ ความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี 2 เงื่อนไข ได้แก่เงื่อนไขความรู้ เงื่อนไขคุณธรรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเข้าใจถึงสภาพสังคมไทย ดังนั้นเพื่อพระราชทานแนวพระราชดำริ หรือพระบรมราโชวาท ในด้านต่างๆ จะทรงคำนึงถึงวิถีชีวิต สภาพสังคมของประชาชนด้วย เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งทางความคิด ที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งในการปฏิบัติได้ ทฤษฎีการพัฒนาทรัพยากรแหล่งน้ำในบรรยากาศ ฝนหลวง พระบรมราโชบายในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ถึงกลยุทธ์การพัฒนาโครงการในพระราชดำริ ทรงเน้นถึงความจำเป็นในด้านการพัฒนา และการดำเนินการปรับปรุงวิธีการทำฝนในแนวทางการออกแบบการปฏิบัติการ การติดตามและประเมินผลที่มีลักษณะเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้น ตลอดจนความเป็นไปได้ในการใช้ประโยชน์ของเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อศึกษารูปแบบของเมฆ และการปฏิบัติการทำฝนให้บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการ ทรงย้ำถึงบทบาทของการดัดแปลงสภาพอากาศ หรือการทำฝนว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญอันหนึ่งในกระบวนการจัดการทรัพยากรแหล่งน้ำ เช่นการเพิ่มปริมาณน้ำให้แก่แหล่งกักเก็บน้ำต่างๆ การบรรเทาปัญหามลภาวะการเพิ่มปริมาณน้ำเพื่อสาธารณูปโภคเป็นต้น ทรงเน้นว่าความร่วมมือประสานงานอย่างเต็มที่ระหว่างหน่วยงานและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเท่านั้น ที่เป็นกุญแจสำคัญในอันที่จะทำให้บรรลุผลตามวัตถุประสงค์ของโครงการได้ดุจสิ่งมหัศจรรย์ เพาะเมฆและบังคับเมฆให้เกิดฝน ทรงวิเคราะห์กรรมวิธีที่จะทำให้ผลิตฝนหลวงว่ามีขั้นตอนที่สามารถเข้าใจกันได้ง่าย 3 ขั้นตอนคือ ขั้นตอนที่ 1 ก่อกวน ขั้นตอนที่ 2 เลี้ยงให้อ้วน และขั้นตอนที่ 3 โจมตี ฝนหลวงกับการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนอันได้แก่ ด้านการเกษตร ด้านการอุปโภคบริโภค การแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำ เสริมสร้างเส้นทางการคมนาคมขนส่งทางน้ำ บำบัดภาวะมลพิษของสิ่งแวดล้อม เพิ่มปริมาณน้ำเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า เครื่องกลเติมอากาศที่ผิวน้ำ หมุนช้าแบบทุ่นลอย กังหันน้ำชัยพัฒนา ความเสื่อมโทรมของสภาพแวดล้อมที่เกิดในปัจจุบันนี้ เป็นผลมาจากภาวะมลพิษของน้ำเสีย ที่มีปริมาณสูงขึ้นจนยากแก่การแก้ไขและบรรเทาให้เบาบางลงได้ ส่งผลต่อสุขภาพอนามัยของประสงค์นิกรทั้งหลาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงห่วงใยในความเดือดร้อนทุกข์ยากที่เกิดขึ้นนี้ ได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรสภาพน้ำเสียในพื้นที่หลายแห่งหลายครั้ง ทั้งในเขตกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และต่างจังหวัด พร้อมทั้งพระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับการแก้ปัญหาน้ำเน่าเสีย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มูลนิธิชัยพัฒนาสนับสนุนงบประมาณเพื่อการศึกษาวิจัยสิ่งประดิษฐ์ใหม่นี้ โดยดำเนินการจัดสร้างเครื่องบำบัดน้ำเสีย ร่วมกับกรมชลประทาน ซึ่งได้มีการผลิตเครื่องกลเติมอากาศ ขึ้นในเวลาต่อมา และรู้จักกันแพร่หลายทั่วประเทศในปัจจุบัน คือ กังหันน้ำชัยพัฒนา แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องดิน การใช้หญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์และปรับปรุงบำรุงดิน ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงคิดค้นวิธีการใช้และดัดแปลงจากวิธีสมัยเก่าที่ใช้กันมาแต่ครั้งโบราณ โดยพระราชทานแนวคิดและทฤษฎีการใช้หญ้าแฝกให้มีประสิทธิภาพสูงสุดตามลักษณะและสภาพภูมิประเทศที่แตกต่างกันเช่น การปลูกหญ้าแฝกเป็นแถวตามในระดับขวางตามความลาดของเขา การปลูกหญ้าแฝกเพื่อแก้ปัญหาพังทลายของดินที่เป็นร่องน้ำลึก การปลูกในพื้นที่ราบชัน และการปลูกเพื่อการอนุรักษ์ความชุ่มชื้นในดิน แกล้งดิน การแก้ปัญหาดินเปรี้ยวหรือดินที่เป็นกรด โดยมีการขังน้ำไว้ในพื้นที่ จนกระทั่งเกิดปฏิกิริยาเคมี ทำให้ดินเปรี้ยวจัดจนถึงที่สุด แล้วจึงระบายน้ำออก และปรับสภาพฟื้นฟูดินด้วยปูนขาว จนกระทั่งดินมีสภาพดี พอที่จะใช้ในการเพาะปลูกได้ ทฤษฎีใหม่ ปัญหาหลักของเกษตรกรในอดีตจนถึงปัจจุบันที่สำคัญประการหนึ่งคือ การขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรกรรม ด้วยเหตุนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 จึงได้พระราชทานพระราชดำริเพื่อแก้ปัญหาและช่วยเหลือเกษตรกร ทรงเรียกทฤษฎีใหม่ เป็นแนวทางหรือหลักการในการบริหารจัดการที่ดินและแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรที่ดินขนาดเล็กให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทฤษฎีใหม่ ทำไมถึงใหม่ มีการบริหารและจัดแบ่งที่ดินเป็นแปลงเล็ก มีการคำนวณปริมาณน้ำ และมีการวางแผนสำหรับเกษตรกรรายย่อย ร้อยพันแนวคิด ทฤษฎี และโครงการในพระราชดำริ ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ทรงชี้แนะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ให้กับประสบนิกรชาวไทยทุกคน ปวงทวยราษฎร์ขอน้อมสำนึกในพระบารมี ขออุทิศความดีทดแทนคุณ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธีรพงษ์ นวลด่อน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพุทธชินราชพิทยา จังหวัดพิษณุโลก